เนื่องจากคลิปที่อัดไปไฟล์มันเสียครับ ก็เสียดายอยู่ แต่ว่า ก็นะ ก็ต้องยอมทำใจนะ จากที่ไฟล์มันเสียไปผมปลดล็อกเกาะมาประมาณ 3 ที่ 4 ที่สิ ข้างบน เป็นเกาะสายรุ้ง จริงๆมันมีเห็ดด้วยนะ คือเห็ดเนี่ย ต้องกดตามสีเนี่ย แล้วมันจะให้หีบมา หีบเนี่ยผมต้องไขกุญแจ ใช่ เราต้องสร้างกุญแจ เราถึงจะไปไขมันได้ แล้วก็เกาะนี้ มีแค่หีบเหรอมั้ง ตรงนี้แหละสำคัญ ตรงนี้ คืออะไรนะ พิพิธภัณฑ์ ใช่ พิพิธภัณฑ์ รู้สึก มันจะให้เราเอาวัตถุดิบมาวางมั้ง มีอยู่ประมาณ ทั้งหมดก็8ที่ เรื่องอาหาร อ๋อ ก็เกี่ยวกับการทำอาหารนั่นแหละใน skill นะ แต่กดไม่ได้ ต้องออกไปข้างนอกก่อน แล้วก็ที่ต่อไป ผมไม่รู้นะว่ามันไว้ทำอะไรเนี่ย ไอ้ ปีดรูทต้นใหญ่เนี่ย มันทำได้แค่อวยผมอย่างเดียวเลย คุณยอดเยี่ยม และเราชอบคุณ เนี่ย คุณเป็นคนที่โปรดปรานที่สุดเท่าที่เคยมีมา เนี่ย มันไม่มีอะไรเลยนะ ผมไม่กล้าทุบมันอะ ปล่อยไว้ก่อนแล้วกัน เผื่อมัน ทำอะไรได้ในอนาคต แล้วก็สุดท้าย คุณลุง ให้ quest ใหม่มา ให้เราหา เรียกว่าอะไรนะ ต้นอ่อน ใช่ ต้นอ่อน 30 ต้น ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาจากไหน อ๋อ แล้วก็อีก 2-3 อย่างก็คือ ผมอัปเกรด pickaxe ถึงมันจะเรียกว่าพวกก็ตามนะ แล้วก็มีกระเป๋า 2 อย่าง กระเป๋าสตางค์เล็กที่ใช้สลับอัปเกรด อันนี้มีความสามารถคือ ได้เหรียญเพิ่มขึ้น 25% แล้วก็อัปเกรดกระเป๋ามาด้วย ได้เพิ่มเป็น4ช่อง เปิดจากหีบได้มั้ง แต่จำไม่ได้ว่าไปหีบตรงไหน ไอ้นี่คือแหจับปลา เวลา ในอวนเราอะ เมื่อเราจับปลาได้มันจะเด้งเข้าตัวเราอัตโนมัติ อันนี้หมวกทรงสูงรู้สึกจะเกี่ยวกับการได้เงินเพิ่มขึ้นมั้ง ก็แค่นั้นแหละ ผมไม่มีอะไรอัปเดตมากแล้ว วันนี้ก็น่าจะอยากทำกระเป๋าใหม่ อันนี้ต้องใช้หนัง เรียกว่าอะไรหนังใช่ไหมหนังที่ เราคราฟจากหนังสัตว์ เอาไปเลย ขาดอีกประมาณ19อัน แล้วก็ ใช้หนังสัตว์กับอะไรนะ หิ่งห้อย5ตัว ไม่ใช่มานี่เจ้าสลาม อ๋อผมอัพ skill ที่แบบ ฆ่าพวก monster แล้วจะได้เหรียญมา จับได้ไหมอ๋อจับได้อ๋อปล่อยไว้ตามพื้นนั่นแหละแล้วผมค่อยมาเก็บ ตึ๊บ นะมันก็คุ้มค่านะ ค่าแล้วได้เหรียญเลย จับนะ โอเคค่อยมาเก็บ ขาดอีก3ตัว อ๋อนั่นคืออะไรกด E อ๋อไก่สินะ อ๋อไก่เนี่ยเวลากด E จะได้ไข่นะ ชุบจับมันมา อีก2ตัว อ๋อสลามปล่อยไปแล้วกัน โอ้แล้วมาดู skill ดีกว่าว่าเราจะทำอะไรต่อไปดี ผมปลดล็อก เอ๊ะ ผมปลดล็อกเวทมนต์มาตอนไหนอ่ะอ๋อใช่มันได้ XP เพิ่มขึ้นอ๋อผมล็อกเวทมนต์มา แล้วก็มี อะไรอีกนะ การผลิต สิ่งประดิษฐ์ เย็บปักถักร้อย แล้วก็ต่อราคาร้านค้า ต่อไปลองปลดล็อกเรื่องอาหารไหม มันได้อะไรนะ มีน้ำตาลเครื่องปรุง มายองเนส แล้วก็ชีส น่าจะใช้ในการทำอาหารแต่ ไว้ก่อนแล้วกัน ทำเหมือง ได้แร่มากขึ้น 40% อ๋ออันนี้ก็คุ้มค่านะ เราใช้ทองเยอะอยู่เราใช้ค้าเป็นเหรียญในการปลดล็อกพื้นที่ต่างๆอันนี้ ธรณีวิทยา ไม่เข้าใจ กินแร่ ช่วยกินแร่กับพลอยได้ แล้วมันจะมีค่าอะไรในเมื่อเรา ป่าอยู่แล้ว ปลดล็อกตกงานหิน ปลดล็อกช่างทองเหลือง มาปลดล็อกเกาะเพิ่มแล้วกัน ไหนได้อีก เราปลดตรงไหนดี อ่ะข้างบนแล้วกัน อะไร มันคือพาสเซิลหรือเปล่านะ อ่ะได้มา2เกาะไม่รู้เหมือนกันมันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเลย ไม่รู้แฮะ ผลไม้เหรอ ชิลาฟ ไม่ใช่ เบอร์รี่ ไม่เข้าใจครับ มีตัวแฮท กังหันลม ตัวไอ แล้วก็อะไรสักอย่าง รู้สึกจะกด E ได้ถ้ากด E จะเกิดอะไรขึ้น มันจะลงไปด้านล่างสินะ เก็บหิ่งห้อยก่อนแล้วกัน เชี่ยละ ไปตักน้ำมาทำไมเนี่ย เร็ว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  โอเคแล้วก็ แก้วทั้งหมด ไปทำโหลเลย เก็บอะไรมาอีกเนี่ย ทอง กันกันกัน เอาทำเป็นเหรียญ ส่วนแก้วก็ไว้ก่อน แทนที่เก็บครบนะ เอาลองกดไปก่อนแล้วกัน ไอ แล้วก็อัน อ๋อ ต้องมีความหมายสิ สุ่มวะ ชึบ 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 อ่ะได้เฉยฮะ อ๋อ แต่เราก็ไม่มีกุญแจนะ ชึบอันนี้ทำหนังไปเลย โอเคได้กุญแจมาแล้ว ผมเอากุญแจไปปลดล็อก หีบก่อน ก็ไม่รู้อยู่ดีว่าไอ้นี่มันหมายความว่าไง อ๋อ ให้เรียง1ถึง4ใช่ไหม ขีดเดียวคือ1อันนี้มี2ขีดเป็น2อันนี้มี3จุดเป็น3และอันนั้นมี4จุดเป็น4มั่วไปเรื่อย เฮ้ย หิ่งห้อย ชิบ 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 โอเค ลองเปิดหีบดูก่อนแล้วกัน กด E โล่ เพิ่มโอกาส หลบการโจมตี 35% มันเป็นของที่อยู่ในตัว โอ้ย เราเคยเก็บมาจนได้ ก็ทำได้ อ๋อ ใช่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  มันทำสิ่งนั้นได้ พลั่วน้ำ ปัญหาก็คือไอ้ ไนท์เชดมันคืออะไร เฮ้ และต้องการหนังนะดิ อันนี้ไว้ก่อนแล้วกัน ทิ้งไป ต้องการคือหนัง ใช่ หนัง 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 เก็บ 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 อ่ะ ขวางทาง หนัง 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 ฮะ ไปเลย โอ๊ย ลืมมองแฮะว่า มันมีเวลา ด้วย โอ้ ของทุกอย่างมันขวางทางหมดเลย เจ้าวัว แล้วไอ้ตัวเหลืองๆที่มันให้ XP นี่มันทำให้เลือด สตามิน่าสิ โอ้ย มีเยอะด้วยนะ มานี่ของครับ เออ ผิดที่ ทำหนังเพิ่ม เราขาดเท่าไหร่ เราขาดอีก5 เอามาแค่5พอ สูงสุดมันก็ได้แค่3นะ 17แล้ว เราอัพ skill อะไรได้อีก ดูสิ งาน สั่งทอ รถไฟ ขุดเจาะ เครื่องจักร งานไม้ อันนี้อะไรอ่ะ สิ่งปลูกสร้างใช้ไม้น้อยลง ปลดล็อกสถานีไม้ เอามาก่อนแล้วกัน เอาเรื่องสถานีไม้มาด้วย เผื่อมันมีอุปกรณ์ดีๆ คราฟอะไรได้อีก ไม่มีแล้วนอกจากป่า ไม่รู้จะปรุงมาทำไม ตอนนี้ก็เยอะแล้ว ทองแล้วกัน เฮ้ย คุณนางฟ้า ชึบ เด็กน้อยผู้น่ารัก ให้เราพูดของฉันช่วยผ่อนคลายร่างกายอันแสนอ่อนล้าของเธอ ฉันอยากจะขอรับ บริการจากเธอสักเล็กน้อย บริการเหรอ ฉันจะให้พลังของเหล่าภูตของฉันเป็นรางวัล เก็บเหรียญ 1,000 เหรียญ เอ๋ คุ้มไหมนะ ลองมาจัดพื้นที่เราดีกว่า อุตสาหกรรม เตาหลอม เตาหลอมน่าจะมีสัก4จุด แงม แงม โอเค อ่ะจะเวล18พอดี แล้วก็ สร้างอะไรดี เกี่ยวกับฟาร์ม มีโต๊ะช่างไม้ โต๊ะช่างไม้ ไว้ตรงไหนดีนะ ตรงกลางเหรอ ดูล็อกไป ไว้ตรงไหนดี ตรงไหนดี ตรงไหนดี วางไปก่อนแล้วกัน ให้มีพื้นที่เดินผ่าน วางไว้ตรงนี้ อันไหนอีก โต๊ะช่าง หิน สร้างเลย ลงมาข้างล่าง ไม่มีที่เดินเยอะๆช่างหิน โอ้ย ขาดอิฐ ยัดไปเลยค่ะ อิฐเนี่ย สูงสุด ลดลงมา1แล้วกัน จะขาดหมด เอามาทำอะไรเนี่ย เก็บไม้ อย่าบอกนะว่าไม้หมดอะ เครียดเลย ทำอะไรได้เนี่ย ดูเหมือนว่าจะจมอยู่ใต้น้ำมานานแล้ว เอาไปใส่ในพิพิธภัณฑ์ได้ไหม ขอดูกัน พิพิธภัณฑ์ ทำกับดักอาหารแร่ ขุดแร่ก่อสร้าง โบราณคดี ขุดแร่ขุดแร่ขุดแร่เรามีแร่อะไรอยู่ตัวทอง ดูสิ โอ้ยทอง50วางไว้เลยดีไหม มาดู อ๋อมันไม่ใช่เหรียญใช่ไหมเป็นอะไร เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าฮะ เยี่ยมมาเลย เยี่ยม เยี่ยมมาเลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้ได้ละ โอเคโอเค ผิดเองไม่ได้กดดูเนี่ย อ่ะใส่เลยข้าวเลย50 อัน ใส่ทั้งหมดไม่ได้เหรอ อ่ะโอเคจบ มีรู50 อัน ไม่รู้ว่าไว้ทำอะไรแล้ว นานจริงๆอ่ะจบ แล้วก็ มันเรียกว่าอะไรนะ ไฟเบอร์50อ่ะจบอีกหนึ่ง เรื่องกับดัก ไว้ก่อนแล้วกัน ยังต้องการใช้อยู่นะ ชุบ อ่ะครบ1,000แล้วดูสิท่านเทพธิดาจะให้อะไรเหรอ ท่านเทพครับ ผมเนี่ย รวบรวมเงินมาทั้งหมดเพื่อท่านเลยนะ ขอบคุณ เธอช่างใจดีนัก โปรดรับสิ่งนี้แทนคำขอบคุณจากพวกเรา ช่วยราชินีพูด เขาไม่ใช่เทพธิดา และก็ไม่ใช่นางฟ้า เขาคือพูด เขาคือราชินี โอ้แต่เราต้องการกุญแจ สิ กุญแจ ทิ้งอะไรดีนะ ทิ้งอะไรดี รู้แหละ ขาบทองให้หมดเลย โอเค ได้กุญแจมาละ กด E ออร่าพูด เพิ่มพลังชีวิตกับพลังงานได้เอง มันจะมีอะไรที่สะดวกขนาดนั้นเลย ดูสิ ไปเก็บมาเนี่ย โอเค ได้มาสองละ ไปยัดเลย หลกดีนะ มันอยู่ในโหมดอะไรนะ การถลุงแร่ใช่ไหม โอเค ยัดลงไป อันนี้ต้องใช้หิน50ได้อยู่ ยัดลงไป ปึ๊บ โอเค อะไรนะ ไม่มีละ เดี๋ยวเราจะยัดทองดิ โอ้ เรามีออร่าด้วย power เรื่องแสง ไหนๆเราก็ได้จาก ของจากราชินีพูดท่านราชินี จบแค่นี้ก่อนแล้วกัน ขอไปดูซิเราเปลี่ยนเสื้อได้ไหม ชุด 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 โอ้โห ไอ้ น้องสลาม โอเค สีขาวนั่นแหละ โอ้ มีกระเป๋าด้วย ถ้าจะใส่ปีกเราไม่ใส่กระเป๋าเลยครับ โอเค นี่แหละ เราเป็นสลามพูด โอเค งั้นคลิปวันนี้ผมจบแค่นี้กัน มัน ไม่ค่อยมีอะไรเพิ่มเติมจากเดิมหรอก นะ โอเคครับ บ๊ายบายครับ